สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ ยายพรหายไปหลายหลายเดือนมากๆมากๆมากๆเพราะอะไร เพราะยุ่งกับ การสอน นักเรียนที่เขามาเรียนเทรดกับยายพรเนาะเทรด forex เทรดทอง ก็ต้องแบบ มีสอนสอนแล้วก็ทุกๆวันยายพรก็ต้อง มีสัญญาณเข้าในกลุ่มแล้วก็ ตีแนวรับแนวต้านตีเส้นให้นักเรียนคอยเทรดตาม นักเรียนคนไหนที่เขายังเทรดไม่เก่งยังมือใหม่ยังไม่รู้เรื่องยังเพิ่งเข้าวงการเทรด forex ใหม่ๆเขาก็ต้องโทรมาคุยส่วนตัวกับยายพรอะโทรมา เรียนส่วนตัว อันนี้ไม่เข้าใจเขาดูคลิปดูอะไร ในกลุ่มเฟซปิดคือเรียนออนไลน์เนาะถ้าเขาคุยเขาดูแล้วเขาฟังแล้วเขาไม่เข้าใจ เขาก็โทรมาคุยกับยายพร แล้วแต่ละคนนะคะ ไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงขึ้น วันหนึ่งคุยได้แค่สองคน วันหนึ่งจริง ๆ คุยได้แค่สองคน นอกนั้นเราก็ต้องเตรียม แบบมี ทุก2 อาทิตย์ก็จะมีสอนไลฟ์สดสอนไลฟ์สดใน ไอ้กลุ่มไลน์อีกทีหนึ่งค่ะ แต่หลังๆนี้ก็ไม่ค่อยได้สอน เพราะไม่ค่อยได้สอนไลฟ์สด เพราะว่ายายพรก็ต้องไป หาข้อมูลเพิ่ม หาข้อมูลเพิ่ม ก็เรียนส่วนตัวก็เรียนเพิ่มเติมด้วยนะคะ ไม่ได้หยุดแค่ว่าตัวเองเทรดได้ ตัวเองทำกำไรได้แล้ว จะหยุด <coughs> ไม่ได้หยุดนะคะยายพรก็ไม่ได้หยุดยายพรก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆ หาความรู้ไปเรื่อยๆ พอเรามีความรู้เยอะๆ เราก็สามารถเอามาถ่ายทอดให้คนที่เขาเรียนกับเราได้ แล้วก็พัฒนาตัวเราไปอีกไปอีกอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาถ่ายทอดให้นักเรียนเราอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ย แต่พรก็ไม่ได้หยุดนะคะ ไม่ใช่ว่าเทรดทอง เทรด forex ทำเงินได้แล้วทำกำไรได้แล้ว หาค่ากับข้าวได้แล้วทุกวัน แล้วก็หยุดไม่ได้หยุดนะคะยายพรไม่ได้หยุดก็หาความรู้ใส่ตัวให้ใส่ตัวเองไปเรื่อยๆนะคะก็เลยไม่ค่อยได้มาอัดคลิปลง YouTube ไม่ค่อยได้มาอัดคลิปลง YouTube ที่ว่าจะมาอัปเดตเรื่องทองคำหรือค่าเงินอยู่เรื่อยๆ เคยบอกไว้ในคลิปที่แล้วก็ไม่ได้ทำเพราะว่า ก็สาเหตุที่บอกข้างต้นแหละ <coughs> ตัวเองต้องไปเรียนเพิ่มเติม หาข้อมูลเพิ่มเติมในการเทรดไปดูแท่งเทียน ดูแท่งกราฟ ให้แบบ ย่ำ แม่นๆเขาเรียกว่า แม่นยำมากขึ้นเวลาเข้าออเดอร์จะได้ไม่โดนลากได้ไม่แดงแบบ เรารอเข้าจุดนี้จุดนี้นะ ก็ไม่แดงก็ไม่โดนลากแล้วก็ไม่เสี่ยงกับการเสียด้วยอย่างเงี้ย ก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็เอามาสอนนักเรียนเรื่อยๆค่ะ ทีนี้ที่มาวันนี้ มาอัดคลิปลง YouTube เพราะอะไรเพราะว่า มี FC หลายๆท่าน FC หลายๆท่านที่กลุ่มเก่าที่ยายพรเผลอเอามือปิดไป ปิดกลุ่มไป มีทักมาทั้งคอมเมนต์ใน YouTube ทั้งไลน์ส่วนตัวที่เคย ทักไลน์กันไว้แล้วก็ดึงเข้ากลุ่ม มาถามหลายๆคนมาก เรื่อยๆมาทุกเดือนมีอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยว่าเมื่อไหร่ยายจะเปิดกลุ่มเมื่อไหร่ยายจะเปิดกลุ่มเพราะว่ากลุ่มของยายพรเป็นกลุ่มฟรีแล้วมีประโยชน์มากๆล่าสุดก็มีท่านหนึ่ง ส่งไอ้ เกี่ยวกับสุขภาพคนมีอายุ <laughs> มาให้ดูว่าต้องปฏิบัติอย่างนี้ แล้วเขาก็บอกว่า ยายเมื่อไหร่ยายจะเปิดกลุ่ม กลุ่มของยายพรมีประโยชน์มากๆผมเสียดายมากๆเลยยายผมเสียดายมากๆเลย ก็เลยโอ้ยเราก็เลยสำนึก <laughs> ผิดที่ว่าไปเอามือไปปิดกลุ่มโดยที่ไม่ตั้งใจเฮ้ยมันมืดไงแว่นก็ไม่ได้ใส่แว่นก็ไม่ได้ใส่ เผลอไปปิดกลุ่ม แล้วมีแต่คนแบบบางคนก็แบบบางคือเขามีไลน์ส่วนตัว เปิดกลุ่มแรกๆยายก็ยังไม่คล่องเนาะยายพรยังทำอะไรไม่ค่อยเป็น ก็ให้โดยการว่าเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วค่อยเชิญเข้ากลุ่มเป็นเพื่อน แล้วเชิญเข้ากลุ่มปีไหนปี61เนาะที่เปิดกลุ่มแรกๆขอเป็นเพื่อนก่อนเราเอาเข้ากลุ่มตอนนั้นก็ แชร์ลิงก์ก็ยังไม่เป็นแชร์ลิงก์ยังไม่เป็นเนาะตอนที่ยายพรทำ YouTube ใหม่ๆเรื่องไอทีบอกเราทำอะไรไม่เป็นสักอย่างได้อย่างเดียวคือมาเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วก็ดึงเข้ากลุ่มมีเพื่อน ตอนนั้นทีนี้ กลุ่มคนที่ FC เดิมๆแรกๆของยายพรน่ะ เขาก็มีไลน์ของยายพรเนี่ยเขาก็ทักมาคนนู้นก็ทักมาคนนี้ก็ทักมาเมื่อไหร่จะเปิดกลุ่มอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสมัยนี้ยายพรก็แชร์ลิงก์ได้ใช่ไหมแชร์ลิงก์กลุ่ม ให้กดเข้าได้เลยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนทำ YouTube ใหม่ๆยังไม่รู้เรื่องอะไรก็ เชิญคนนู้นเชิญคนนี้อย่างเงี้ย เขาก็เลยมีไลน์ส่วนตัว ก็ทักมาไม่เป็นไร ในเมื่อ FC เก่าๆเขายัง ต้องการ รับรู้ข่าวสารข้อมูลจากยายพรอยู่ แล้วเขาก็เป็นแบบว่า เห็นความสำคัญของเราตั้งแต่เราออก YouTube ใหม่ๆ ให้ความไว้วางใจ อยากมาอยู่กลุ่มกับยายพรอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวยายพรก็จะตั้งกลุ่มนะ ฟังให้ดีนะคะ ยายพรจะตั้งกลุ่มใหม่ แล้วจะเอาลิงก์ไว้ใต้โปรไฟล์นะคะ ไว้ใต้โปรไฟล์ ก็ถ้าใครจะเข้ากลุ่มกับยายพร เกี่ยวกับข่าวสารเรื่องเงิน เรื่องทอง ทองแท่ง หรือ forex หรือเทรด forex นะ เพราะทุกวันนี้ยายพรก็เทรด forex แล้วก็มีนักเรียนเรียนกับยายพร ก็ไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะว่ายายพรปิดไปช่วงหนึ่ง ปิดรับไปช่วงหนึ่ง เพื่อต้องการให้นักเรียนที่เรียนกับเราแรกๆนี่ ให้เขาทำเงินได้ก่อน มีเวลาให้เขาเยอะๆ เขาโทรหาเรา เราจะได้แบบ อธิบายให้เต็มที่หรือวิดีโอคอลสอนเปิดกราฟสอนให้เขาดูได้เลยอย่างเงี้ย จะได้มีเวลาสำหรับนักเรียนเซตแรกก่อน จนกว่านักเรียน ที่เรียนกับเราใหม่ๆ จะทำเงินได้จะเข้าใจ ยายพรก็ เนี่ย จะเริ่มเปิดรับนักเรียนอีกแล้วนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้ ไม่แพงเหมือนโค้ชคนอื่น ถ้าส่วนตัว ถ้าเรียนส่วนตัวเรียนแบบเจอตัวก็ ค่อยว่ากัน หรือจะเรียนแบบออนไลน์นะ ถ้าสนใจก็ กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ กดลิงก์เข้ามากลุ่มก่อน กลุ่มใต้โปรไฟล์ก่อน แล้วก็ค่อยมาคุยกัน เพราะว่านักเรียนชุดแรกที่ยายพรเปิดไปปีที่แล้ว ก็พอทำกับกำไรได้หลายคนนะ บางคนก็ไปโลดแล้ว ไม่มาคุยกับยายพรแล้ว <laughs> ทำเงินได้แล้วอะไรได้แล้วไม่ แต่ใหม่ๆเขาก็ยายอะไรยายมาโคคุยทุกวันทุกวัน พอคนโทรคุยบ่อยๆถามบ่อยๆอ่ะ ตอนนี้ก็สบายไปแล้ว ทำกำไรได้เองไม่ง้อยายพรแล้ว ดีใจด้วย ดีใจด้วย มีอยู่หลายคนค่ะ หลายคนมาก ยายพรก็ดีใจด้วย บางคนก็อาจจะยังทำกำไรได้ อันแล้วเราคุยตรงๆนะ บางคนก็ยังทำกำไรไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งเขาทำงาน สองเนื่องจากสุขภาพก็มี ก็ได้ไม่ได้เรียน ไม่ได้ตั้งใจเรียนหรือไม่ได้เรียนเต็มที่เท่าที่ควร เขาไม่ว่างด้วยอะไรด้วยหลายสาเหตุ ก็พออาศัยที่ยายพรส่งซิกเข้ากลุ่ม ก็กดตามได้อย่างเงี้ย มันก็มีไม่ใช่ว่า ยายพรไม่เหมือนโค้ชคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันสอนแล้วนักเรียนได้ทุกคนทุกคนไม่ใช่เราอันนี้เราคุยความเป็นจริงนะคุยแบบซื่อๆเลย คนที่เขาได้คือเขาใส่ใจเรียนขยันเรียนหมั่นเรียนหมั่นโทรมาถามยายพรโทรมาอันไหนไม่สนไม่เข้าใจโทรมาคุย ถ้าไม่เข้าใจมากว่ายายพรก็แชร์วิดีโอคอลเปิดกราฟให้ดูเลย อันเนี้ยคนเนี้ยเขาจะไปได้เร็วเขาไปได้เร็ว แล้วบางคนเขาก็ เรียนมั่งไม่เรียนมั่งเนื่องจาก เหตุผลส่วนตัวหลายๆอย่าง ก็อาจจะประสบ ความสำเร็จช้าไปหน่อยเขาเรียกว่าง่ายดองคอร์สนั่นแหละค่ะ ดองคอร์ส ที่เรียกกันทั่วไปนั่นแหละ อาจจะ ไปได้ช้าหน่อยเงี้ยไปได้ช้าหน่อย ก็มีเหมือนกับเราเรียนหนังสือตอน ยายพรเคยเป็นครูมาก่อนเนาะตอนมีนักเรียนเด็กนักเรียนมีคนตั้งใจเรียนมีคนแบบไม่ตั้งใจเรียนหรือมีคนที่ว่า ต้องแบบมีภารกิจอะไรหลายๆอย่างเงี้ยมันก็ เนาะจะว่าประสบ สำเร็จทำเงินได้ทุกคนมันก็ไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับ1ครูผู้สอน2นักเรียนผู้เรียนด้วย ร่วมมือกันถ้าร่วมมือกัน2คนยังไงก็สำเร็จยังไงก็สำเร็จนะคะทีนี้ยายพรก็จะเปิดสอนอีกรุ่นนะคะอีกรุ่นใครสนใจก็ทักมาได้ ส่วนที่ FC เก่าๆหรือใครอยากเข้ากลุ่มกับยายพรเกี่ยวกับข่าวสารการเงินการอัตราแลกเปลี่ยนเงินหรือว่าข่าวเกี่ยวกับทองคำแท่ง โกสปอร์ตอะไรพวกเนี้ย ก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์เข้ากลุ่มได้เลยนะคะกลุ่มฟรีค่ะกลุ่มฟรีกลุ่มฟรี แต่ถ้าใครอยากไทยเทรด forex อยู่แล้ว เทรด forex อยู่แล้วอยากได้ signal อันนี้ต้องจ่ายรายเดือนถ้าไม่เรียนกับยายพรเนาะต้องจ่ายเป็นรายเดือน จ่ายเป็นรายเดือนยายพรก็จะ ตั้งกลุ่มไว้ จะเริ่มตั้งแต่เนี่ยไลฟ์วิดีคลิปนี้จบก็จะเริ่มตั้งกลุ่ม จะมีกลุ่มฟรีกลุ่มฟรีสำหรับ ข่าวสาร อัตราแลกเปลี่ยนทองหรืออาจจะมีความรู้แทรกให้นิดๆหน่อยๆเนาะอาจจะมีแหละ แล้วก็จะมีกลุ่ม signal กลุ่ม signal สำหรับเทรดทองโดยเฉพาะอันนี้ไม่ฟรีนะคะไม่ฟรีอันนี้จ่ายเป็นรายเดือน แล้วก็จะมีใครสนใจเรียนกับยายพรก็ทักมานะคะจะมี3อย่างเนาะวันนี้เอามาบอกแล้วต่อไปก็ ไป เข้ากลุ่มกับยายพรได้เลยเข้ากลุ่มแล้วจะได้รู้ข่าวสารอะไรทุกอย่างเนาะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ